สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้พี่น้องครับสถานการณ์ ไม่รอดนะครับ วันนี้สรุปแล้วคืองานยกเลิกนะครับ ผมก็นั่ง ขึ้นมาเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้องครับบ่ไหวครับเละตุ้มเป๊ะ ฝนแรงมากนะครับพี่น้องเบิ่งขึ้น สงสารเครื่องเสียงครับสงสารนักดนตรี เครื่องเสียงคอนวอย ตั้งแต่หัววัน น้องๆแดนเซอร์ลงทรงลงสุดแล้ว ไม่ได้เล่นนะฮะ ด้วยฝนฟ้าจานบิว ตั้งของ
เมียนของครับ
ย่างโก้รู้ตั้งของย่างงาม เล่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยฝนแห้งบักคักนะครับ ตั้งกองตากฝนถือว่าล้างของซะน้อง
ล่าง
เนาะ
ครับผม
ล้างไก่โพดเนาะ
ล่างไก่โว้
ตอนนี้ทีมงาน แผนกชุด กำลังเก็บชุดขึ้นรถพี่น้องผมถ่ายเบิ่งนะครับเพิ่นกำลังเก็บชุดขึ้นรถตะลี่โตนกันพี่น้องเอ้ยดีต่อเวทีบ่ล่มยังว่า เป็นยังบุญอยู่เวทีบ่ล่มพี่น้อง เป็นไดอุ้มเป็นได เป็นยังไง อันอุ้มบอกอัน อาจารย์ตั้มเปิดปุ่มสีแดงอยู่ขาแล้วนั่นว่าหั่น มันสิเปิดไฟข้างหลัง
เออว่าสิเอิ้นหาอ้ายอยู่แม่นี่เปิดไฟอันเนี้ย
ไอ้เก็บกองซอยบิวอยู่ นะครับดีแต่ว่าชุด ห่อท่านเนาะหนุ่งหนิงเนาะ บ่เปียกเนาะ โอเคเอาท่านเนาะ แตกบ่
มีร่างแตก
เห็นบ่ล่ะปุ่มเห็นบ่ล่ะ นี่เห็นบ่ล่ะ ดีแต่ว่ามีรถคันไงพี่น้อง บ่สั่นก็โอ้ยเละนะครับ เบิ่งเจ้าพี่น้องสิ่งของโอ้ เครื่องดนตรีก็เก็บท่านจบเจือ นะครับเบิ่งน้ำนี่ล่ะพี่น้องนะ จักแห้งบ่แห้งหรอ ผมก็ขึ้นมาเก็บแหลกไม้นะครับ เอากำลังใจซอยกัน อาจารย์บิวเนาะยี่จังไดได้
ครับผม สู้ต่อไปพี่น้อง
อันนี้ เขาถอนของอยู่ก่อนบ่ยกมือออกก่อนบ่
บ่เป็นหยังครับ
ไม่ค่อยบ่ขวางทาง
เดี๋ยวผมจัดการเองเนี่ย
โอเค โอ้ เปียกพี่น้องเอ้ยฝนแห้งครับบางทีล่ะ ว่าสิมาเล่นแซ่บๆให้พี่น้องนี่เบิ่งสันดีดีนี่ หากินมันนี่ นะครับรถทีมงานกระจอดเรื่องไร ทีมชุดกำลังเก็บชุดนะครับผู้รีผู้จองดีแต่ว่าไต่ห่านบ่ได้เปียกครับ ก็เก็บชุดขึ้น รถนะครับบางที เออ เนี่ย ฝนฟ้าบ่อมด้วยพี่น้องเอ้ยทุกคนก็ต้องดี อยู่ในรถผุนแล้วเนาะมันเอาของขึ้นบ่ได้เนาะ เสียจังได มันก็ต้องปลอดภัยจากของ safety ของค่อยว่ากัน มันร่มแห้งดีพี่น้องเกือบอันนั่งร้านร่มเนาะจานวิวเนาะ
แม่นครับแห้งดีดอกแรกเลย
เต้นปิวไปหลังนึงพุ่นนะ
แต่ว่าสังกะสีจะล่มเบิดครับรอบนั้น
นี่
รอบแรกเลย
สังกะสีพี่น้องเห็นบ่ครับนั่นสังกะสีนอนอยู่สังกะสีลมดีจนบ่เจิดไปใส่รถเขา นี่ครับสังกะสีลมเบิดเด้ เดี๋ยวจะฟังทางนั้น อันนั้นแม่บิวอันเต้นนั่นกลางของบอลน่ะปิวมาฟาดแขนได้
โอ้ บอก
ดีต้องไปเห็นเอามือขวาท่านสังกะสีมันใส่หัวน่ะคือ
โอ้ ย
เห็นก่อนซื่อ มันปิวมาอีท่าเลยแล้ววันนี้ ปิ้วหลวดโอ้เกือบถือหัวผู้ขาแตกใช่ไหม โอ้ยฝนไหม แย่ เดี๋ยวเก็บสิ่งเก็บของพี่น้องความเสียหายเนาะ สิว่าจังได ถ้าดีนะคุ้มของท่านนะฮะ ถ้าตู้ลำโพงก็เอาพ่ท่านก็ปล่อยไปก่อนนะพี่น้องนี่ก็ เอา ลอกซักลงแล้วทั้งสองฝั่ง ซักลงแล้วนะหน้างาน โอ้ยเละเป็นเละพี่น้องเอ้ย สิว่าจังได นี่ผมก็ถ่ายเก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง สรุปว่ายกเลิกแล้วพี่น้อง ยกเลิกครับพี่น้องเอ้ยเปียกเบิดผมก็ได้ เสียครับพี่น้องครับชีวิตหมอลำครับ
จังไดได้
ไม่ได้ง่ายนะครับบอกให้เลยไม่ได้ง่าย ถ้ามันเก็บชุดเก็บผลมาท่านนี่ ความเสียหายของบอสยิ่งจะเยอะเพราะว่าเส้นขนอันหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยโอ้แพงมากนะครับผมบอกเลย แพงมากนะฮะ ขนหนึ่งเส้นนี่ราคาเนี่ยเอาเรื่องนะฮะ นะครับ บอกเลยขนหนึ่งเส้นนี่แพงมากยิ่งขนอะไรนะหาง นกยุงนกไอ้ไก่ฟ้าเนี่ยอะไรผมโมโหหรอกแต่ว่าแหลมๆนั่นแพงมาก โอ้เสียงฟ้าห้องเพื่อนพี่น้องเบิ้งทีละ ทีมงานบ่าวภูไทกำลังเก็บของพี่น้องเดี๋ยวผมลืมถ่ายเบิ้งตลอดงานบ่าวภูไทวันนี้กลับพี่น้องพูนะ เพิ่นกระตากฝนอยู่ด้วยกันนะครับเก็บกำลังเก็บของ นะครับทีมงานบ่าวภูไทกับไปใส่ว่าได้เฮือนกระติดฝนก็หมู่ผมนี่ละ ทิ้งชิงว่าได้ทีมงานบ่าวภูไทก็ได้นะ โอ้ ครับเอาสู่กันไป อ๋อ เป็นไดจานบิวเขาไกลเดียวหรอบ่
อีกบ่โดนครับเกจัก20นาที แต่ก็แล้ว
เก็บแล้วเขาก็สิได้กองนี่ว่าแต่อยู่ในร่างก็สบายใจแล้วล่ะ
แม่น
ค่อยเก็บทีเดียว ว่าสิคอยลงมันบ่คอยจนมันแห้งกว่าเก่าอีกทีนี่
เก็บให้ทีมงานแล้วจังมาสิเอิ้นทีมงานมาขนลง
ทีมงานกำลังจะลงจากรถมา ทีมงานชุด กำลังเก็บนะครับทีมงานชุดกำลังเก็บกัน จัดดีๆนะอุ้มเอ้ยให้มันเหลือใส่เครื่องดนตรีเด้อ
เอาดีนะน้องเด้อ
เครื่องดนตรีเหลืออยู่เนี่ย เป็นบ้าแล้วบีบแต่ยังงามนี่มันโอ้ยเว้ยบ่มีอารมณ์รวมดอก คนห้ามปานนี้ไม่มีอารมณ์เป๊ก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  ตกคักตกเนี่ยโพดโอเคทั้งหานผมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งข้างล่างเป็นไงนนท์ เป็นไงบ้าง เอาทันอยู่ใช่ไหม
เอาทาง
เออ
แต่มีรถเดียวท่านอยู่ค่ะ
ยังก็
มีใส่รถมากกับเจิมรถใหม่แล้ว
เอารถมากกับเจิมเลยเนาะ นี่
ถ่ายลงอยู่
บาวแมนนะครับบาวแมน
ใช่แท้ครับ
บาวแมนนะครับบาวแมน <laughs> ป้าแม่นงหนิงไม่ต้อยพี่คิงซอยกันนะครับนี่ พี่คิงได้ยินข่าวว่าเต้นเขาเรียบร้อยไปหลังหนึ่งเลย
สีลังกานั่น
สีเหลือง
สีเหลือง
บ่เอาท่านดอกมันฟาดไข่ละก้อนมันก็มันไปพุ่นนั่น
นี่ผู้ใดผู้ถืออยู่ดอกผู้ใดผู้หนึ่งเหลืออยู่หัน
ถืออ้ายนะก็มันดีจะว่าเห็นก่อนเลยแขนคำไว้ก่อนมันก็เลยปิวไปตัวไอ้โกกี้กับห้องแล่นหนี
หนูนี่แหละห้อง หนูนี่แหละห้องมาสั่นดีนะดีหันเต้นอยู่
โกกี้กับจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่
มาเร็วมาก
เอ๊ะ คนนี้เลยพี่น้องเหยียบพัดลมด้วยแม่น่ะ
อันพัดลมผู้ใดผู้มุน
จาก
โอ้
ไอ้เนี่ยฟังเรื่องแม่ข่อยบอกแม่
ฮะขาบ่มีแล้ว
เนี่ย มีแต่น้ำโยดโยดอยู่ปะเนี่ย
ใส่ได้บุญมีพัดลมพัด
เอ้า
แล้วมันสองอย่าง
ก็ยังดี ที่ยังเก็บท่าน
เขาบ้านกันบ่
เขาบ้านใช่พี่
เขาบ้าน
เป็นยังคือถามมาจากสัน งง คือที่ถามมาจากสันเอาล่ะพี่น้องครับสิ่งของเก็บขึ้นเรียบร้อยนะครับชุดเชิ้ตเก็บเรียบร้อย นะครับแต่สีเหลือแต่แค่เครื่องดนตรี นะตอนนี้นะครับผมก็รอ แต่สิรอให้ฝนซาสักหน่อยเนาะ รอให้ฝนซาสักหน่อยเขาสิเก็บเครื่องดนตรีนะครับเพราะว่าถ้าเก็บตอนนี้ก็สิ ผ้าฝนก็เปียกฝนอยู่ดี เนาะก็สิยากคือเก่า โอ้ยฝ่าเหลี่ยมฝ่าเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย เปียกเบิด สิได้รบกวนบิวแล้วยกแหลกไม้ลงไปซอย แล้วก็เอาแหลกนี่ลงไปพร้อมพอดีล่ะ ตั้งเทิร์นขึ้นหลังรถเลยเพราะมันบ่เกี่ยวหยังกับอย่างอื่นอยู่แล้ว เดี๋ยวของขึ้นแล้วก็สบายใจได้พี่น้องถ้าเอาของมาแนวขึ้นรถนี่บอกเลยว่า คิดน้ำของ นะครับมันก็บ่เป็นแนวถูกๆเนาะแต่ละสิ่งแต่ละอันแต่ละอย่าง โอ้ทีมงาน ไอ้สันเฮาหายไปเลยวะ นี่ <laughs> นี่นะครับเพราะมันก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งของลงของเบิดมือที่นี่ มาพวกก็สิจักจังใด นะครับ เอาละพี่น้องครับเดี๋ยว จังไรพ้อกันคลิปหน้าเนาะผมก็สิมารายงานให้พี่น้องฟังว่าตอนนี้ ทีมงานคือยกเลิก 100% แล้วนะครับที่เคหะบางพลีเมืองใหม่ เดี๋ยวรอบหน้าหรือว่ามีโอกาสค่อยพ้อกันใหม่นะครับ พ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้คือสิอากาศบ่เป็นใจอากาศบ่อำนวยแล้วนะครับก็ต้อง ตามนั้นมันเป็น ช่วงเวลาของหน้าฝนหน้าฟ้าเฮาว่าบ่ได้เพราะเราไม่ได้เล่นใน indoor เราเล่นที่ outdoor มันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าคลิปในพี่น้องเด้อผมฝากกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์กดไลค์ว่าสิเป็นเพจว่าสิเป็น YouTube นะครับทางเพจตอนนี้ก็มีสิ่งของมาขายคือรองเท้านะครับพี่น้องใครอยากอุดหนุนน้องออมสินหรือว่าอยากอุดหนุนผมก็ เข้าไปติดตามในเพจนะครับเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ